เธอรู้ไหมว่าคำว่ารัก
แก ที่ไหนเนี่ย
แกทำไงฉันจะได้เป็นนางแบบโฆษณากับเขาบ้างวะ ได้ปะ
โอ้โห อือหือ
เฮ้ยกล้องเป็นไรวะ
นี่ อยากเป็นนางแบบเหรอ เกิดใหม่ไงแก ทำบุญเยอะๆแล้วก็ไปเกิดใหม่ ฉันว่าพอมีสิทธิ์อยู่นะ
เดี๋ยวเหอะทำไมฉันเป็นไม่ได้หรือไงออกจะสวย
อายคนเขา อายเขาแกทำ
สายป่าน
สวัสดีค่ะ นี่ ฉันดีใจจังเลยที่ได้เจอเธออีก
เราก็ดีใจเหมือนกัน
รู้หรือเปล่าตั้งแต่คุณรัฐโทรหาเราสองคนให้มาที่นี่นะฉันมันตื่นเต้นจริงๆเลย
เราก็ดีใจที่เจอเจ้า
ไม่เห็นจะตื่นเต้นเลยนี่ถ้าไม่ใช่คุณรัฐนะฉันไม่มาหรอก เสียเวลา
ไม่ต้องไปสนใจเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีแล้วเจ้าล่ะ
คิดถึงนะสบายดีเหมือนกัน คุณรัฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วจะได้ไปกันเลย
คุณรัฐจะพาเราไปไหนเหรอคะ เมย์ก็นึกว่าคุณรัฐอะจะพาเมย์มาแคสเป็นนางแบบโฆษณาซะอีก
เธอเจอนะแก ถ้าฉันต้องเกิดมาแล้วถึงได้เป็นนางแบบ แกคงต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกหลายชาติเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกครับที่ผมชวนคุณสองคนมาเนี่ยไม่ได้มาแคสโฆษณาครับ แต่ ผมมีค่าเสียเวลาให้
หรอคะ ถ้างั้นถ้าคุณรัฐอยากให้เมย์ทำอะไรเนี่ยบอกได้เลยนะคะให้เป็นตัวประกอบก็ได้เมย์ไม่เกี่ยงเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สบายดี
คุณรัฐคะ ถามจริงๆนะคะ คุณรัฐพาเราสองคนมาที่นี่ทำไมอะคะ
เดี๋ยวก็รู้ครับ
สวัสดีจ้า
ไหนใครที่ว่าบอกว่าอยู่เมืองมรกตมาก่อน
สองคนนี้จ้ะ สองคนนี้หน้าตาคล้ายกับนันกำนันของเราที่เมืองมรกตที่ชื่อเอื้อยกับอ้ายจ้ะ
ฮะ ฉันเคยเป็นนางกำนันมาก่อนเหรอ
อืม
ตลกและ หน้าอย่างฉันนะดูยังไงก็รู้ว่าชาติก่อนต้องตำแหน่งเจ้าหญิงเท่านั้นจ้ะ
หืมพูดไม่ดูเบ้าหน้าตัวเองเลยนะ แก้มป่องอย่างกับปลาทอง
ยิ่งเห็นคุณสองคนแบบนี้ทำให้เรานึกถึงเอื้อยกับอ้ายจริงๆ
เอาละ ผมจะรู้ทั้งสองคนเนี่ย ว่ามาจากยุคโน้นจริงไหม
แกตกลงเขาให้เรามาทำอะไรที่นี่วะนึกว่าพ่อหมอจะมาให้หวยซะอีก
องค์หญิงเพคะ องค์หญิงเสด็จไปที่ไหน ทำไมองค์หญิงไม่กลับมาสักทีแล้วเพคะ
เราคิดถึงองค์หญิงเหลือเกินเพคะ
หากองค์หญิงเสด็จไปนานกว่านี้ หม่อมฉันเป็นห่วงแต่องค์เหนือหัว ไม่รู้ว่าพระวรกายจะทรุดไปมากน้อยเพียงใด
เทวาอารักษ์ โปรดนำองค์หญิงกลับมาด้วยเถิด ข้าสงสารแต่องค์เหนือหัวเจ้าไอ้คำตัน
องค์หญิง
ใช่จริงๆด้วย คุณสองคนเนี่ย คือเป็นนางกำนันขององค์หญิงกนิกาเกสร
ฉัน
หมายความว่าเธอสองคนคือเอื้อยกับอ้ายจริงๆ
เอื้อยอ้ายคือใครเหรอ
อ๋อ นี่ไง เราได้มาจากตลาดที่เราเคยไปเที่ยวด้วยกัน
เห็นอะไรแก
ทำไม มันมีแสงออกมา
ไม่จริงอ่ะฉันไม่เห็นจะเห็นแสงอะไรอย่างที่แกว่าเลย
จริงๆยายเมย์ไม่ใช่จะลองหยิบขึ้นมาดูสิ
เรากลับมาแล้ว
กาลิกาเธอเป็นผีหรือเปล่าเนี่ย
อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะ จะไปไหนก็ไป คุณพระคุณเจ้า
ช่วยลูกด้วย
คุณเมื่อกี้เรากลับไปที่เมืองมรกตเรากลับไปได้จริงๆด้วย
จริงเหรอ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เราก็ไม่รู้ แต่เมื่อกี้เรากลับไปที่ห้องนอนของเราที่วังของเรา พ่อหมอจ๊ะ ส่งเรากลับไปอีกครั้งได้ไหม เราเป็นห่วงเสด็จพ่อ
มันเหลือเชื่อจริงๆ
ช่วยเราอีกครั้งได้ไหมพ่อหมอ
ผมไม่รู้อะไรมันเกิดขึ้น ทำไมคุณถึงกลับไปได้ หรือเป็นเพราะสองคนนี้
เธอสองคนช่วยเรา พาเรากลับไปอีกครั้งนะ เราขอร้องล่ะ ช่วยพากลับไปทีได้ไหม นี่ไงทำแบบเมื่อกี้ เราช่วยพาเรากลับไปอีกครั้ง เดี๋ยวก่อนสายป่านแม่
เดี๋ยวผมจัดการเอง
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย รอก่อนสินี่ เราจะไปยังไงวะยายเมย์
นั่นดิรถก็ไม่มี
นี่ เรียกแก๊ปสิ
แกจะบ้าหรือไงนี่มันกลางป่ากลางเขาจะมีรถที่ไหนล่ะ
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย เราจะไป
เดี๋ยวก่อนสิคุณ พวกคุณสองคนฟังผมก่อนสิครับ
ฉันไม่น่ามากับคุณเลยที่แท้พวกคุณก็พวกคนเล่นของเลี้ยงผีใช่ไหม
จริงด้วยยีบ้านนั่นก็เหมือนกัน ดูว่าคนปกติที่ไหนที่แท้ก็ผีนี่เอง ยิ่งพูดก็ยิ่งขนลุก
พวกคุณฟังผมนะ กันนิกาไม่ใช่ผีสางอะไรที่คุณคิด ผมยืนยันได้
ใช่ ผมยืนยันได้
ฉันไม่เชื่อ คนดีๆที่ไหนจะหายตัวได้
เราสองคนจะกลับบ้านค่ะ นายฟูฟ่อง เรียกแท็กซี่ฉันหน่อยสิ
ผมไม่ให้คุณสองคนไปไหนทั้งนั้นแหละ จนกว่าพวกคุณสองคนจะตั้งใจฟังผมก่อน
ใช่
งั้น คุณจะคุยอะไรกับเราสองคนก็รีบๆคุยมาเถอะจะได้รีบกลับ
กันนิกาคือ เจ้าหญิงกนิกาเกสรแห่งเมืองมรกต เมื่อ500 ปีก่อน เธอเดินทางข้ามเวลามาอย่างไม่ตั้งใจและตอนนี้เธอก็กำลังหาวิธีกลับบ้านอยู่
คุณรัฐ ได้ข่าวว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัท เรียนจบเมืองนอกเมืองนามาแต่คุณก็ยังเชื่อเรื่องนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ คุณจำวันที่ผมไปขอคลิปกล้องวงจรปิดที่คณะลิเกคุณได้ไหม
ค่ะ
วันนั้นแหละ ที่กนิกาเดินทางมาที่นี่ ถ้าคุณไม่เชื่อ ผมมีคลิปยืนยันให้คุณดู
ดูไหม
ดูก็ดู
ยอ เขาเป็นผู้หญิงอะ
ผมเอง
เชิญรับชมได้เลยครับ
ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคะ ยังไง พี่ก็ไม่ได้กนิกามาเป็นลูกสะใภ้แน่นอน
ทำไมเธอถึงมั่นใจขนาดนั้น
คิดถึงผ่านดวงจันทราในยาม